สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับโรงเรียนมารุโชติสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาส่งน้องๆของเราขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญอ่ะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวเองนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อลมนะคะเป็นเด็ก MaruCHOT ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ได้เดินทางค่ะไปทำงานที่เรือสำราญ ก็
ของบริษัทอะไรเอ่ย
ของ P&O ค่ะ
ชื่อเรือ
ชื่อเรือ Azura ค่ะ
Azura โอเค
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของความสำเร็จที่น้องก็เข้ามาเรียนในหลักสูตรของชินคังเซ็นเนาะเรียนแค่1เดือน
ใช่
แต่หลังจากนั้นก็ไปเก็บประสบการณ์แล้วก็เตรียมตัวจนกระทั่งสามารถ สัมภาษณ์งานผ่านแล้วก็เตรียมตัวจนกระทั่งได้ถึงวันนี้วันที่ได้เดินทางไปทำงานรู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาเตรียมตัวนานมากๆค่ะ
โอเคแต่อย่างว่ามันคือการลงทุนทั้งเรื่องของเวลาทั้งเรื่องของเรียกว่าความทุ่มเทตอนเรียนกับตอนทำงานรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนเรียนก็สนุกค่ะอาจารย์ที่โรงเรียนก็คือแบบ entertain เก่งหัวเราะเรียนสนุกทุกคาบแบบไม่น่าเบื่อค่ะ
อ่า โอเค
แล้วตอนช่วงทำงานเนี้ยค่ะก็ได้ประสบการณ์เยอะค่ะเพราะว่าในด้านการบริการอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า พูดง่ายเตรียมความพร้อมเต็มที่แล้วเพื่อจะไปทำงานบนเรือ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาเตรียมตัวมาทั้งหมดก็น่าจะพอสมควรและเชื่อว่ารมขึ้นไปบนเรือก็น่าจะเรียกว่าเอาความรู้เอาประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยสามารถไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอน มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจกำลังอยากจะไปทำงานบนเรือสำราญ
ก็แนะนำเลยนะคะเด็กๆที่ยังไม่มีประสบการณ์หรือว่าในด้านการ service อะไรเงี้ยค่ะสนใจก็มาเรียนที่MaruCHOTได้นะคะที่นี่อาจารย์ใจดีค่ะแล้วก็เพื่อนๆ
อ่า
friendly ค่ะได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนค่ะ
โอเคก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็คือโอกาสดีแล้วก็อยากจะมาบอกว่าคนก็อยากจะเอาช่วยรมให้ประสบความสำเร็จ การขึ้นไปทำงานบนเรือสำราญไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าการทำยังไง จะประสบความสำเร็จ บนสายอาชีพนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องติดตามแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสกันมันอีกทีหนึ่งโอเคก็ขอให้ประสบความสำเร็จโอเคนะครับผมสวัสดีครับ
เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน ฝันให้ไกล ไปให้ถึงกับ MaruCHOT สนใจติดต่อตึกพาราไดซ์เพลสติดกับห้างพาราไดซ์พาร์ค เดินทางไม่ยากดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ www.maruchot.com เพจ Facebook โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม MaruCHOT